แย่กว่า อ่า อ่า
อ่ะเข้าหรือยัง วันนี้ครูจะอธิบายเกี่ยวกับ การฟังนะครับว่าวิธีการฟังคือยังไง เนาะ เรามีสมุดวิชาคุณครูไหม มีสมุดไหม พักนานมีสมุดไหม
ทั้งหมดนะครับมีนะครับ ครับ อ่า
เด่นศักดิ์ประมาณนั้นไป มีสมุดวิชาภาษาอังกฤษคุณครูไหม โอเค วันนี้ครูจะให้สั่งงานสิบคะแนนถ้าส่งวันนี้ให้สิบคะแนน
อ่าเข้าสองคนอ่ะ เขาถ่ายเลยนะ
มีเข้าเรียนสามคนโกยบ้างไหมคะเรียน สามคน ใครเข้ามา
สวัสดี
เอาซูเปอร์โดดเนี่ยโซเวียตอย่างสูง อ่าถ้างั้นครูก็จะพูดไปเลยนะครับ โอเควันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ effective listening skill นะครับ effective ก็คือ คืออะไร ก็คือการที่จะได้รับผลดี skill ในการฟังทำยังไงเราถึงจะ ฟังเขารู้เรื่องฟังชาวต่างชาติยังไงใช่ไหมครับอ่าโอเค listening objective ก็คือการฟังยังไงนะครับ To learn how to listening effectively in the class and in life ใช่ไหมใช่ไหมพระคนัน
ครับผม
ก็คือประเด็นที่หนึ่งก็คือ develop student listening ability ก็คือพัฒนา skill การฟังของพวกเราใช่ไหม develop student listening ability ส่วนข้อสองก็คือ teach basic listening อ่ะเรามาดูวิธีการฟังเป็นยังไง The following say summary in the importance of listening. We have two ear and one mouth so that we can listen twice much as we speak. เราพอเข้าใจไหมก็คือผู้พูดต้องการที่จะพูดแบบก็คือเมื่อที่เราฟังเขาใช่ไหมเมื่อที่เราฟังเขาว่าเขาพูดว่าอะไร แล้วก็ให้เราสรุปใจความสำคัญ ใช่ไหมสรุปใจความสำคัญที่ important ของการฟังก็คือเวลาที่คุณครูพูดอะไรเราก็ สรุปใจความสำคัญว่าเราพูด เขาพูดว่ายังไงใช่ไหม และพวกเราก็มี we have two ear and one mouth so that we can listen twice as much as we speak ก็คือพวกเราจะทั้งฟังแล้วก็พูดได้เพราะเรามีหู แล้วก็มีปากใช่ไหมทั้งฟังทั้งพูดได้ในขณะเดียวกัน อ่า what is the listening คืออะไร กูอะไรอยากหัว อะไรแงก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 อยู่ อ่า listening นะครับ is the process of receiving construction meaning form and responding to spoken and non-verbal message in the hear something with a thoughtful attention ใช่ไหม ก็คือการฟังนะครับก็คือ การฟังก็คือเอาไว้ทำอะไร การฟังคือแนวทางที่จะทำให้เราได้รับความหมายว่าคนนั้นพูดมายังไงก็คือ แล้วว่าคนนี้พูดมายังไง คนนั้นพูดมายังไง ผู้พูดจะพูดทั้งเป็นคำที่มีความหมายหรือคำที่ไม่มีความหมาย เราก็แค่จับใจความสำคัญของเขาใช่ไหม อ่าต่อไป effective ก็คือผลตอบรับ Com- communication is two way depends on speak and listening ก็คือการที่เราจะได้ การที่เราจะได้รับผลตอบรับที่ดีหรือได้ผลที่ดี ก็คือมีสองทางใช่ไหม ก็คือเชื่อในผู้พูด แล้วก็สิ่งที่เราฟังใช่ไหมเชื่อเชื่อในสิ่งที่เรากำลังพูดและสิ่งที่เรากำลังฟัง ใช่ไหมอ่า listening and hearing listening ก็คือการฟัง hearing ก็คือการได้ยินใช่ไหม listening ก็คือการฟัง hearing ก็คือการได้ยิน อ่า hearing คืออะไร ลองอ่านซิพระคนัน
Hearing.
คือ physical process nation natural and passive ใช่ไหม physical ก็คือทางร่างกาย process ก็คือ process คืออะไร ก็คือสิ่งที่ร่างกายของเราปฏิบัติใช่ไหม ก็คือร่างกายของเราก็คือได้ยินใช่ไหม ได้ยินจากการฟัง อ่า hearing ก็คือ physical process ก็คือหูของเราได้ยินใช่ไหม เป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหม ต่อไป listen listening คืออะไร listening listening ก็คือ physical and mental process active learn process a skill ก็คือการฟังนี่คือจะเป็นทั้งร่างกาย และก็จิตใจใช่ไหม การฟังคือเราตั้งใจที่ไปฟัง แต่ hearing คือสิ่งที่เราได้ยินใช่ไหม ได้ยินเข้าหูเราเองอัตโนมัติ แต่ว่า listening คือสิ่งที่เราตั้งใจที่จะฟังใช่ไหม การกระทำหรือแม้แต่การเรียนรู้อะไรต่างๆ ก็ช่างใช่ไหม ดังนั้นแล้วเขาจึงบอกว่าอะไร listen listening is hard ก็คือการฟังเป็นอะไรที่ยาก แต่ได้ยินก็คือเราได้ยินเข้ามาเองใช่ไหม แต่ฟังก็คือเราต้องตั้งใจฟัง แล้วก็สรุปมันว่าคืออะไรบ้างใช่ไหมครับ Listening is hard ดังนั้นแล้วการฟังจึงเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้ว you must choose the participate in the process of listening ดังนั้นแล้วคุณต้องเลือกต้องเลือกอะไร คุณต้องเลือกที่จะมีส่วนในการกำหนดการฟัง ใช่ไหม You must choose the participate in the process of listening นะครับ โอเค ทีนี้คุณครูจะให้เราลองเขียนให้คุณครูดูหน่อยว่าการฟังคืออะไร การได้ยินคืออะไร ในความคิดของเราไม่มีผิดไม่มีถูกนะ แค่ส่งคุณครูจะให้สิบคะแนนนะ ให้เราอธิบายมาเฉยว่า hearing คืออะไร listening คืออะไร เอาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ โอเคไหม ให้เราไปขยายใจความที่ครูเพิ่มให้มา hearing ก็คือการที่ร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเราเป็นยังไง ร่างกายของเราเป็นตัวปฏิบัติเองใช่ไหม เหมือนเรานั่งเฉยๆเราได้ยินนี่คือการได้ยิน แต่ถ้าการฟังคือเราต้องตั้งใจฟังต้องสรุปคำพูดใช่ไหม อันนี้ให้ไปอธิบายเพิ่มนะ ว่าคือไง hearing คืออะไรนะ อย่างน้อยเจ็ดหกบรรทัดเจ็ดบรรทัดนะ ให้เราเขียนไปเลย ให้เราเรามีความรู้สึกยังไง รู้สึกว่าเออการการที่เราได้ยินมันเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะ เอามาจากความคิดเราให้เราใช้ความคิดเราดูในเน็ตเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ลองเขียนดูว่าการได้ยินเนี่ยคือสิ่งที่เราอยู่เฉยๆเราก็ได้ยินเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ที่เราจะได้ยินเสียงนั้นเสียงนี้ใช่ไหมอืมส่วนการฟังใช่ไหมการฟังคือสิ่งที่เราต้อง attention แล้วก็อะไรอีก ตั้งใจ หรือว่าที่จะหาคำที่มาสรุปว่าผู้พูดนั้นพูดอะไร นี่ก็คือการฟังใช่ไหมแต่การได้ยินคือได้ยินเองอัตโนมัติใช่ไหมอ่าดังนั้นแล้วเขาบอกว่า We listening at one hundred twenty-five to two hundred fifty reps think it think at the one thousand to three thousand ก็คือพวกเราฟังแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบใช่ไหม แต่เราคิดเนี่ยเป็นพันถึงสามพันเลยใช่ไหม seventy-five percent of the time we have the distract ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเวลาพวกเราก็คืออะไร ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นก็คือเป็นเวลาที่ทำให้เราไขว้เขวเวลาเราฟัง distract ก็คือการไขว้เขวไขว้เขวก็คือแบบ ใจลอยเหมือนลอยไปนะ ไม่ได้ฟังอะไรมาก twenty percent of time we remember what we hear ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ใครเปิดเพลง ฮะ กิษณะ เปิดเพลงทำไม
อ๋อไม่ได้ไปแล้ว
อะไรนะ ไม่ได้เปิดยังไง
ไม่ได้เจียงเราอ่ะ
ก็เขาบอกเอาเสียงลง อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่เราฟังใช่ไหมก็คือ เป็นสิ่งที่เราจำได้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าพวกเราได้ยินอะไร more than more than thirty-five percent business thinking listening is a top skill for success ก็คือถ้าเราฟังมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเชิงธุรกิจ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการฟังใช่ไหม Less than two percent people have the have had formal education with listening ก็คือส่วนมากแล้ว สองเปอร์เซ็นต์คนจะฟังก็คือ เพื่อการศึกษาใช่ไหม อ่ะเรามาดู mode of communication ก็คือ สิบสอง ปีนี้คือเราจะเริ่มเขียนได้แล้วใช่ไหม อ่านนี่เรา หกถึงเจ็ด ปีใช่ไหม ฟังนี่คือ ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม พูดก็คือ หนึ่งถึงสอง ปีใช่ไหม การฟังนี่คือตั้งแต่เราเกิดใช่ไหม เราก็เริ่มที่จะฟังรู้เรื่องใช่ไหม แต่เราอาจจะยังสื่อสารไม่ได้ แต่พอ หนึ่งถึงสอง ปีเราจะเริ่ม speaking ได้นิดๆหน่อยๆ ใช่ไหม reading หกถึงแปด ปีก็คือเริ่มเรียนแล้วเราก็จะ reading ได้ ส่วน writing ก็คือ สิบสอง ปีใช่ไหม Why be a good listener ทำยังไงถึงจะเป็นผู้ฟังที่ดีใช่ไหม Needs of the customer ก็คืออะไร อ่ะถ้างั้นให้ทำงานตัวนั้นมาส่งนะที่ครูบอก hearing กับ listening ส่งทุกคนนะครับ ถ้าไม่ส่งวันนี้ครูจะลบ สิบคะแนนแทนสำหรับคนที่มาวันนี้ นะครับ โอเคไหม ส่งภายในวันนี้นะ โอเคไหม อ่าโอเค วันนี้ก็ แค่นี้นะครับ เรื่องการฟัง
เอาการลงครับ
โอเค ให้ทำงานไปส่งครูที่ห้องนะ โอเค